สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับ ว่าจากนครพนมมาเรียงนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเลขวิ่งจากนครพนมนะครับผมฝนตกท่านผู้ชมเมื่อคืนนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อครับเพิ่นทำงาน นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เมื่อคืนกับฝนตกท่านผู้ชม เอาไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกันนะครับเนาะ ครับเพิ่นว่าเช้านี้นะครับ เช้าวันที่สี่นะครับจากนครพนม นะเพิ่นจะส่งเลขวิ่งมาให้ก่อนนะครับ เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม มืดครึ้มนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับมีเสียงอ่าเพิ่นทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งดันคุณครับเมฆ ครับ ออกเดินทางคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ออกเดินทางเหมือนเดิม เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับเลขวิ่งจากนครพนมนะครับเพิ่นว่าแต่ละงวดธรรมดาเพิ่นคือส่งให้เลย ครับงวดนี้เจเพิ่นว่าเช้านี้แหละครับอยู่บนนอ เอาคุณนะครับผม เจเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เตรียมตัวจะไปใส่อ่ะสวัสดีตอนเช้าอุ้ยคุณนะ
ค่ะ ไปธุระ
เออ
บ้านเราตื่นแล้วก็พอดีล่ะโอ้มา
อ่า โทรมาแล้วบ่
โทรมาเช้านี่ล่ะพอดีเจ๊แต่งตัวแล้วโอ้สิไปธุระ
อ่า อ่าเอามุมนี้ก็ได้เจนั่งเลยนี่ละ
มุมใดมุมใด
อ่า เจจะไปธุระ
ค่ะ ไปซื้อของ
อืม
สวัสดีค่ะคุณแม่
เขาร้าน นี่ค่ะ
ซื้อของเขาร้าน
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่างวดนี้เอาธรรมดาคือออกปุ๊บเด็ดปั๊บเลย
อุ๊ยกระเทิงเขาสิบ่ว่างแน่นล่ะแต่ว่าเขาโทรมาด่วนๆมื้อเช้านี่
อ่า เมื่อเช้านี้
กะว่าอยู่เอ้าสุเทียคือหลังมือหวยออกมือนึงยากว่าสั่นเป็นยาก
อ่า เอาให้คนเบิ่งเลขวิ่งงวดที่แล้วนะเจเนาะ
แมนเสียดายเนาะโอ
อืม้
ยจับคู่ผิด
เห็นบ่เพิ่นเด่นเพิ่นให้เด่นเจ็ดกับแปดเลยเนาะ
แต่ก็บอกว่าจังสีอยู่นี่ล่ะเนาะมือหันเนาะสี่เบิ่งอยู่ไปจังสี
อ่า เพิ่นย้ำให้เลยเจ็ดกับแปดมือเช้าเช้าวันที่หนึ่งเนาะเจเนาะ
เป็นมือเปลี่ยนพร้อมนี่เลขแปด
เออเพิ่นว่าจากเจ็ดกับศูนย์ให้เน้นเป็นเจ็ดกับแปดเด้อมันบ่เจ
แมน
อืม
เอาว่าเป็นเอาว่าเป็นเสียดาย
มาน้ำกัน <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ว่าสามตัวนี่ให้จับใส่กันเอาเนาะอืม
เสียดายว่าเอาเท่าว่าเอาเท่าเสียดาย แมน
นี่ครับท่านผู้ชม
เจ๊ก็เสียดายคือกันบ่เด่นตัวรองมานี่
อืม
มันก็เน้นแต่ซุ่มนี่
แต่ว่าเพิ่นก็
ก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นก็เน้นไม่ถึงนะเจเนาะ
แม่นมันก็เน้นมาให้ถืออีหลี
เพิ่นเน้นว่าเจ็ดกับแปดเด้อผันมาออกเจ็ดแปดผันว่า
จ้า เนาะโอ้ยอยากเป็นลม
<laughs> เอา งวดนี้ เอฟ ซี ถามเขามานะครับท่านผู้ชมจากนครพนมเลขวิ่ง
ค่ะ
ก็ถือว่า แม่นยำเนาะ
แม่นแหละเนาะพลาดเที่ยเดียวตอนที่เอ็ดนั่น
อ่าเพิ่นเพิ่นก็ย้ำว่าเจ็ดนี่ให้รูดเอาเลยเจ็ด
แมน
แปดก็ให้รูดเอาเลยแปด
แมนค่ะ
แล้วผู้ใดมักมานำกันนี่เจ็ดศูนย์แปดนี่ก็จับใส่กันตัดเอาอืม
แมน
มาเจ็ดแปด วันนี้
เจ๊กับซอกคือกันเนาะมันออกตัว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 ของขวางมาเลยโอ้ยสะดอก
<laughs> อ่า
มื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาด่วนๆอ้าวเจ้าคือบอกอันทุเทียคือบอกหลังไว้บ่ข่อยยากว่าซั่นเพิ่นก็เลยบอกว่า เด่นมากเก้า
เด่นมาเก่าติ
เก้าตัวเดียว
เด่นเก้ามาก่อน
เด่นเก้าตัวเดียวจ้ะ
โอ้เก้ามาก่อน
แมน
ตอนเด่นเพิ่นมานี่แม่นเด้งวดที่แล้วก็เด่นเจ็ดมาก่อนเนาะ
เด่นเจ็ดเนาะ
อืมเด่นเจ็ดมาให้เลยตั้งแต่ก่อนหมู่
แมนค่ะแมน
อ่าเจ็ดเด่น
มือนี้ก็เลยว่าเด่นตัวใดน้องก็เลย เจ้ลอตเตอรี่ว่าสั่นเด่นเก้า
เด่นเก้ามาเลยโอ
เด่น้เก้า
จากนครพนม
เด่นเก้าตะเสาตะเซี่ยวก็ยังวะ
นะครับผม อืม เข้าเจ้าได้หลายบ่ทั้งบุญเข้าเจ้าวิ่ง
เขาเจ้าเขาเจ้าส่วนมากก็จะเล่นเลขวิ่ง
อืมเข้าเจ้าวิ่งเนาะอืม
เขาเจ้าก็ได้แล้วเนาะสองโตดพุ่นเนาะ
อืม <laughs> ทั้งเจ็ดทั้งแปด
สองโตด อ้อเขาเจ้าเล่นทั้งสามตัวนี้บ้านเขาเจ้าจะเล่นเป็นทีมเป็นคือจะบ่ให้พลาดเลยหนึ่งในสาม
อ่า
สามในสองก็จังสี่แหมมันสิออกสามในสองคือตัวนี้ก็สามในสอง
อืม เด่นเก่ามา
เด่นเก่ามาก
จับคู่ตัวใดล่ะเจ๊
จับคู่เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดจ้ะ
เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้
งามบอเลขคิดว่างามอยู่ดิงามอยู่ดิ
เอฟ งามเด้ อ่าเอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายอืม
ค่ะ เอฟ ซี เขามาหลายอยู่
เอาท่านผู้ชม ลูกค้ามาซื้อของ
เอาอะไรคะ อะไรคะ
<laughs> อ่ะนั่นเพิ่นอยู่นั่น
มันอยู่บ่ล่ะ
ลองถามเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นไปหน้า อยู่อยู่ดอกลูก
เพิ่นอยู่ท้องหน้ามีแต่เมียเพิ่นไปหยัง อันน่ะเพิ่นโทรมาบอกแม่
เอานะครับท่านผู้ชม
ลูกค้ามาซื้อของ
<laughs> ข้ามาซื้อของมันมาถาม
ค่ะ
เด่นเก่าข้าเจ้าเน้นเก่ามาเลย
เด่นเก้า เด่นเก้ามาแตะเสาแล้วโอ้คือเก้าหน้าเก้าหลังแท้สนดอก
อืม ร้านเจก็จะคนหลายแน่
ค่ะคนหลายเขาออกค่ะ
หายไปน้ำ ลูกค้าก็มาถามน้ำแหละท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน
ค่ะค่ะ ค่ะบ่เป็นหยัง
เออ
เด่นเก้า
เด่นเก้าโอ้อีกสองตัวก็รอใกล้ๆ
รออีกสักสี่วันสามสี่วัน
โอ้คือจะมาไว้แท้สามสี่วันเลยบ่
เอ้า
งวดนี้
งวดนี้โอ้
สิบหก
โอ้ เออแมนเนาะมือนี้วันที่เท่าไหร่
เออนี่วันที่สี่
สี่ที่สี่ประมาณที่สิบ
อ่า วันที่สิบเอาท่านผู้ชม
สิบสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ
อ่าประมาณนี้ถ้าได้มาไว้ก็จะลงให้ไว้
ค่ะ ประมาณสิบสองสิบสามถอยนี่แหละ
อ่า
มาหาเอา
เอฟ ซี ก็ถามมาหลายที่เจคันว่า เอาธรรมดานี่ออกปุ๊บเพิ่นคือให้ปรับเลยหั่นเอาให้เพิ่น
เป็นยาก
ได้อ่าให้เพิ่นได้คิดไอ้ให้เพิ่นได้คำนวณก่อน
จับคู่พิษตลอดแต่เลขเลขวิ่งถือเนาะ
อืมก็ถือว่า
ก็ว่าอยู่
เลขเด่นเพิ่นนี่เด่นมาให้แม่นเพิ่นก็ว่าถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับก็ให้รูดเอาเนาะ
ลูดเอาเด่นเจ็ดโอ้ยมันมาอีหลี
อืม เอาเสียงพัดลมผมเข้าในนี่บ่เจ
ปิดบ่ค่ะ
มาข้างหลังเสียงลมมันจะเข้าอ่า
เนี่ย
เอฟ ซี เพิ่นฟะ
ตัวคุณปิดบ่
เอาตัวนี้ว่าเข้าของผม
เอาเดี๋ยวได้ค่ะ
อืมเอา
เดี๋ยวสิปิดให้
นะครับท่านผู้ชม เสียงอ่า
เออแมนแมนบ่าวเถ่าแมน
เสียงเสียงลมอาจมันจะเข้าในโทรศัพท์อืม
เอาไม้ก็ได้เอาไม้เอาไม้มาแตะเสาเลยก็แต่ว่าเป็นเลขสิริมงคลอยู่ได้เลขเก่าเนาะ
เลขเก่าเป็นเลขนี่เนาะ
อืมสิริมงคลเด้
อืม เอาเดี๋ยวผมเขียนให้
แต่เจลอตเตอรี่ก็ยังมัก
อ่าเจลอตเตอรี่เดี๋ยวเขียนให้ได้ท่านผู้ชม โอ้เจเพิ่นกินหยังแต่เช้า
กินมากไหม ให้มันจอย
เจแล้ว เช้ามาแล้วก็เลี้ยวแต่เช้าไปท่านผู้ชมเอ้ยเจลอตเตอรี่ อ่าไปชมเพิ่นเด้อท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา เดี๋ยวเขียนให้นะครับ
ตาฉันเริ่มไปแล้ว
เป็นไรคะ
เห็นหง
อ๋อ
ก็เก่า
แว่นแว่น
เบี้ยหน่อยจ้ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เอาไปให้คนขาดเลยนะ
เจลอตเตอรี่นะครับ
ไม่ไหวดอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณละเดี๋ยวตั้งสิมาเคลียร์ที่
เจลอตเตอรี่นะครับ สิบหกกันยาหกหกนะครับ จากนครพนม เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ วิ่ง วิ่งเก้า นะครับ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด
ค่ะ
นะครับสามคูนะเจ
ค่ะ
ได้เก้ามาเพิ่นเด่นเก้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขวิ่งนี่เพิ่นถือว่าแม่นนะครับ
ค่ะ
ให้มาสามคู ให้มาก่อนเลยบ่ต้องรอนะครับ
ค่ะ
มาซาเดี๋ยวจะว่าไปตรงของคนอื่น
<laughs> แมนแมนแมนงวดวันนึงคือกันโอ้ยต
เออ อาอาจจะอาจจะตรงกันนะครับท่านผู้ชม
ตรงกัน ค่ะ
เพิ่นมั่นใจเก่าเลขวันนี้
เก้าค่ะ
โอ้เลขตัวคันเพิ่นมั่นใจตัวใดมานี่ก็แม่นของเพิ่นเนาะ
แมนที่แหละไอ้คลิปที่แล้วนั่นงวดที่แล้วเนาะเจ็ดเพิ่นก็ว่าเจ็ดดิแต่ว่าถ้าบ่มักในสามตัวที่เพิ่นมาให้นครพนมก็รูดเอาก็เว้าตะใดก็เบาเดาแม่นบ่กับแม่หมูนั่นก็เว้าตลอด
อืม อืม อืมเจ็ดเพิ่นว่า อืม อืม ถ้าบ่มักไอ้เลขจับคู่เพิ่นก็ว่าอยู่ครับให้รูดเอาหาตัวมาใส่เจ็ด
แมน ค่ะ
อ่าโอ้แต่ว่าโค้งสุดท้ายตอนเพิ่นที่เพิ่น
แมน
ตอนเช้านี่เนาะ
ตอนเช้าเนาะโอ้ยเพิ่นก็ว่า
เพิ่นว่าเปลี่ยน
ร่องเลยเปลี่ยนจากศูนย์
เปลี่ยนศูนย์เด่นเจ็ดกับแปดเด้อเพิ่นว่าเอาแปดเอาเจ็ดกับแปด
แมน แมนเสียดายว่าซั่นเนาะ
โอ้ถ้าผู้ใดกันมักจับใส่กันเนาะอืม
โอ้ยเนาะเฮาล่ะว่าจับเฮาก็ว่าถ้ามาก็
เออ
บ่ผู้ลางคนก็เล่นเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ด
อืม
เจ็ดแปดจังซี่ก็สิมีอยู่นั่นล่ะเนาะผู้เพิ่นถูกเนาะ
อืม นี่ อืมครับผม
แต่เฮาก็บ่ปานใด
เพิ่นก็ย้ำมาอยู่นะเจเนาะอืมบ่อืม
แม่น ย้ำเพิ่นย้ำมาตลอด
อืม
ตัวร่องแล้วมือสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
นะครับ อืมสุดท้ายเจ็ดกับแปด
จ้ะ
นี่ครับเลขวิ่งเพิ่นแมนเด้อท่านผู้ชมเด้อจากนครพนม นะครับจับคู่เพิ่นหลุดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่า อ่าเด่นมาเจ็ดกับแปดเลยนี่ครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเด่นเจ็ดกับแปดหาจับตัวใส่เพิ่นว่า
แม่น
นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเราก็แม่นอยู่ดิเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นแปดมือสุดท้ายเนาะมือสุดท้ายหั่น
อืม อ่า เด่น เด่นเจ็ดเพิ่นย้ำเลยเนาะ
เออเด่นเจ็ดื
อ ม
เปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นแปดตัวร่อง
อ่า อ่า เอานะครับได้มาแล้ว เอฟ ซี ถามเขามาหลายท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจออาเจจับให้เพิ่นนะอ่านะครับจากนครพนมนะครับเพิ่นให้มาแล้ววิ่งเก้าเด่นมาเลยเพิ่นว่าเด่นเก้ามาเลยนะครับ
ค่ะ เป็นเลขที่สวยนะ
อ่าเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดงวดนี้ นะครับให้มาก่อนหรือผู้ใดมีตัวเด่นจับมาใส่เก้า
เลขสิริมงคล
นะครับผู้ใดมักเลขวิ่งก็วิ่งเก้าเลย
ค่ะ
เก้าตัวเดียวก่อนนะครับอีกสองตัวเพิ่นกับพุ่นละครับผมวันที่สิบกว่า
ค่ะ
นะครับจังรอเพิ่นจะจับได้เลขวิ่งตัวใดมาใส่นะครับผมแล้วก็เพิ่นก็จะย้ำให้คือเก่านะครับวันวันออกตอนเช้าเพิ่นก็จะย้ำให้ว่าเด่นตัวใด
แมน แมน แมน
นะครับ ครับแคปหน้าจอ เอฟ ซี ถามเขามาหลายเจนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟซีก็รอนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะมันมัน
เอฟซีก็รอจากนครพนม
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เลขดังจากเมืองเลยกับเลขกระแสก็รอก่อนเนาะ
โอ้ยเนาะ
อืมเก้า
โอ้ยเด็ดอีหลีบ่ได้บ่ได้กลับมาแม่นบ่
เก้าหนึ่งตรงๆ
เก้าหนึ่งตรงๆนี่แม่หมูบ่ได้กลับเด้
อืมนะครับผม ลงให้สองงวดกับเขาสองงวดสองงวดสามงวดเนาะ
กระแสเมืองเลยนี่จะต้องรอมื้อนี้วันที่ เพิ่นจะมาวันประมาณที่สิบ
คือลอตเตอรี่ไอ้รอน้องทรายเพิ่นลงแผงก่อน
แม่นลงแผงละขาย
อ่าเพิ่นเพิ่นก็จะเบิ่งว่าตัวใดที่ค้นหาลอตเตอรี่หลายเออเป็นเลขกระแสเลขดังทั้งเมืองเลยท่านผู้ชม
แม่น ประมาณวันที่สิบเด้อของของของลูกสาวอ่ะ
อ่ารอก่อน อ่าจากเมืองเลยนะครับก็เป็นเลขดังนะพี่น้องเด้อก็คือลงตามในคลิปนะคือว่าเลขดังกับเลขกระแสเป็นเลขกระแสตัวใดมานะครับกับเลขดังตัวใดอ่านี่ครับอันนี้เป็นเลขดังเลขกระแสครับที่ลงให้ก็ไป
จากเมืองเลยน่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งเอามักตัวใดนะครับงวดนั้นสองแปดก็มาแปดสองงวดเมื่อกี้เก้าหนึ่งตรงๆ
ค่ะ ตรงตรง
เข้าสองงวดติดแล้วเลขดังเลขกระแสนะครับออกสองงวดติดแล้วเอาขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณจากนครพนมนะครับเนาะ
จ้า จ้า มันมานค่ะมันมาน
ครับสวัสดีครับ